I feel icky.
แต่ไม่มี drop เนี่ย เธอน่าจะคอย Brann แล้วให้เขา trade Brann มา เธอนั่นแหละ แล้วเราคอย Brann แล้วเขาอาจจะไม่ trade Brann มาผมว่าแบบพอเขาเป็น Scum นะ Scum ต้อง go face แบบ Brann burn อะไรไม่รู้จัก น่าจะเล่น Feral เลยเพราะมัน safe กว่า ไม่เราไม่ควรเล่น Feral เลย
Who knows what secrets
ถ้าเราเล่น Feral เลย turn หน้าจะโดนล็อกเหลือหนึ่ง mana เราใช้หนึ่ง mana นะทำอะไรไม่ได้ เขาไม่เคลียร์ Brann ละ ฮ่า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  Take this.
Did you bring some fish? Your history.
Oh, take this.